เหมือนจะไม่เหมือนที่มึงพูดนี่เออ
เออ
มาแล้ว
พี่โยมาค่าตัว1,000อะเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไหลแล้ว
อ้าว วายแล้วไม่บอกล่ะ
สวัสดีค่ะ
มึงเอาน้ำแข็งเอาน้ำเปล่าแข็งมาหน่อย
น้ำแข็งน้ำแข็ง
กูใช้กล้องสดเลยนะ
หนูลูกนี่
ไม่จริงโหหน้าไอ้สัตว์ โยมานั่งนี่
อุ้ยหมอเร็วไปป้าลงรูปแล้ว
โห อันนี้ไม่ใช่กล้องสดนะ เน็ตหมดครับ เออมึงเป็นเหมือนเสียงในห้องส่งที่คอยตบมือไว้อะมึงนั่ง
เออ
แต่นั่งรอตบมือ
ตบมือไว้อะเออมึงนั่งรอตบมืออันไหนตลกอะมึงก็ตบเข้าใจป่ะอ่ะบัตรนะคะ 1,200 บาทนะคะยังมีอยู่นะคะแจก iPhone 3 เครื่องนะคะในงาน
ใช่
โอ้เออเวลาฉันพูดอะไรมันต้องอยู่ในห้องส่งเข้าใจป่ะเออ บัตรยังไม่หมดค่ะบัตรเหลืออีกเท่าไหร่โย
ฮะ
1,200 บาทค่ะ
ขายกี่ใบ
ขาย3 ใบ
นี่เหลือตั้งห้าเลยเห
ตอนนี้เหลือ
โยมานั่งนี่
รอ
2
นี่เหลือห้าเลยเหรอไอ้เหี้ย
โยเข้าไป โหไอ้เหี้ย
จานข้าวแม่ง
เอาแล้วมึงแดกเบียร์เหรอมึงไม่อันนั้น
ซื้อบัตรแล้วค่ะรูน่า1,500จึงๆถูก ตอนนี้บัตรรูน่าหมดแล้วนะคะเจ้าหญิงรูน่า
รู้หน้าหมายถึงว่าเห็นหน้าชัดๆเอ
หน้าเรออ๋ออยู่ข้างหน้าเหรอ
อ เออ รู้หน้านะรู้หน้าชัดๆ
แต่ถ้าบัตรข้างหลังจะเป็นบัตรฟันหน้านะคะ ก็คือหน้าข้างหลังก็เห็นได้ฟันหน้า
เนนาลีหมู่เวอร์5เวอร์
ฝากไปซื้ออุดหนุนกันด้วยนะคะที่
เดอะคอนเสิร์ต
เดอะคอนเสิร์ตนะคะ
ไม่จะซื้อบัตรที่ไหน
ก็พูดอยู่นี่ไง
ก็พูดอยู่ โคตรจะโง่เลยควาย
จริง
พูดซ้ำเผื่อเน็ตเขาหลุด
เน็ตหลุดเหี้ยเลย
พูดคำเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ย
มึง
ใช่ไหม
เอาวันนี้เรามาออดิชั่นนะอันอีนี่ให้ขึ้นป่ะอีนี่ให้ขึ้นไหม
ขึ้นได้แต่ต้องทารักแร้ก่อน
ฮะ
เป็นเปรี้ยวเหรอ
ตบมือที่อะไร
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงชื่อหมวดอะไรขอเพลงรถด้วยอ่ะฟังนะ อันนี้ให้ขึ้นใช่ไหมแต่ทารักแร้แล้วทำอะไรอีก
จริงๆไม่ต้องแล้วป่ะ แค่นั้นพอ
หาผ้าห่มให้กูพอ
เออมึงจะนอนแล้ว
เฮีย อยู่รวมขนาดนี้ดอกก็หาผ้าห่มให้กูพอ
อะไรวะบัตรจับปิมีไหมแต่จับปัจปิโย
รอบนี้ไม่มีรอบนี้ไม่มี
มีปิโยอ่ะปิโยได้ปะ
แล้วเน็ตล่มเลยนะ
ทำไม
แห่คืน
น้องเวเนกา
ปิโยเหรอ
น้องเวเนกาชื่อฝรั่ง
เลย
เปรี้ยวเลยเหรอ
เฮียชาวเน็ตแซ่ซ้องแห่คืน
เน็ต9 บาทปะคะ
บัตรยังไม่หมดค่ะ
บัตรยังไม่หมดไปซื้อได้ที่เดอะคอนเสิร์ต 1,200 บาททุกที่นั่งรอลุ้น iPhone 16
จากไหนคะจาก True นะคะ
จาก ถูกต้อง เออ
ปีนี้เราได้ True เป็นสปอนเซอร์นะคะแล้วเขาก็
เหรอ
แจก3เครื่อง iPhone ก็คือ
แจก 3 เครื่อง
เลิศอ่ะ
จะเป็น ใคร
เจ
เลิศ
กู
เลิศมีลุ้นปะ
เลิศเออ
งมีลุ้นหมดเลยใครซื้ออ่ะ
เครื่อง
อุ้ยเลิศอ่ะ
ไม่แล้วเกิดกูไปอย่างเงี้ยเกิดดวงกูดีจริงๆนะกูได้เขาไม่บอกว่าการกลายเป็นแบบว่า
ก็เป็น แล้วมึงซื้อบัตรมาดูตัวเองทำไม
ทำไมกูจะทำไม่ได้อ่ะ
เลิศจะตายเออแบบใหม่เออเออเออ
ทำไมกูจะทำไม่ได้อ่ะ
แล้วใครวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วใครวิ่งขึ้นวิ่งลงเพราะว่าถ้ามึงอยู่บนเวทีแล้วกูประกาศไปแล้วไม่มีคนนั่งกูถือว่าสละสิทธิ์
เพราะกูอยากได้โทรศัพท์ กู แต่กูจ่ายเงินไง
ไม่ได้ไงมันต้องมีคน
เอาหุ่นพี่โยไปนั่ง
มันไม่ได้ต้องเป็นคนตัวเป็นๆเข้าใจเปล่า
พี่ฝนแล้วจังหวะเขาลุกเยี่ยวอ่ะ
ไม่ได้ก็กูถือว่าสละสิทธิ์เลยนับ1 2 3
ฮะ
โอ้
จีเนียสอะเลิศมาก
นับ1 2 3
ไอ้เหี้ย อ่ะก็คะคุ้งกันทั่วฮอลแล้วค่ะนั่งขี้นั่งเยี่ยวกันไปเลย
ซื้อได้
หลบกันให้ดีนะคะ
ปวดเยี่ยวปวดขี้ไปเลยค่ะเผื่อคุณเป็นคนโชคดีแล้วจะมาเสียโชคเพราะขี้เพราะเยี่ยวไม่ได้นะคะ
เออ
ซื้อบัตรได้ทาง The Concert ค่ะ The Concert บางคนบอกสะกดไม่เป็น T อะไรสะกด T
THE
R T อะไร
THRMKONPRSONGQSRSNOSRPPQA
เฮ้ย
ไม่ละอีโยเชื่อจริงนะ คือเชื่อจริงนะเฮ้ยคือ
เอ้ย จริงปะเนี่ย
เออกับตบมือแล้วเมื่อกี้
ไม่ทีมันจะมีแบบทีไทยแลนด์อันนี้ของมึงทีอะไร
ทีไทเกอร์
เออ H อะไร
มึงเชื่อป่ะ ญาติกูที่บ้านอ่ะจะไม่ส่งหลานมาเรียนกรุงเทพแล้วนะ
เพราะว่า อ้าวเวลามึงสะกดอ่ะ
ไม่ เขาไม่ได้ดูพวกกู
เออรุ่นใหม่ต้องถามน้องต้องถามอีมอน
เขาเคยส่งมาแล้วเขาเคยส่งมาแล
รุ่นใหม่ต้องถามอีมอนว่าสะกดยังไงทีอะไร
้ว
ทีอะไรม่อนทีอะไร
เออเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ทีอะไรเวลาสะกด
alphabet เขาเรียกอะไร alphabet alphabet alphabet
alphabet
เออ
alphabet
T tiger อะไรเงี้ยเขาสอนว่าอะไร
ทีอะไร ทีไทยแลนด์หรือว่าทีอะไร
เหมือนกอเอ๋ยกอไก่สมัยก่อนอะอย่างเงี้ย
อย่าง A นี่คืออะไร A ant มดหรือ A animal
AN หมด
อะยังอยู่
อาทีสะกดยังไงทีอะไร The Concert อาทีทีอะไรทีไทยแลนด์ H อะไร
H ห้อง
ไม่รู้เรื่องไง
ไม่เออ
เฮ็ดหยัง
รุ่นใหม่ยังไม่สอนเหรอ
H อะไรอ่ะของมึง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ด
แล้ว
เฮ็ดหยัง
อย่าง
ของมึงทีอะไรของมึงทีอะไรของมึงทีอะไร
ฮะ Tea time ไง
ที
เออดีท
เ
ไทย
า
ออ
H อะไร H อะไร
เฮด
ฮะ
H
เฮ็ดหยัง
หยาง
แล้ว E อ่ะ
ฮะ
Eleven
อีสัตว์อีดอก
อ๋ออีสานอีดอกอ่ะ The มาละ
เดอะมาแล้ว
The มาละคอนเสิร์ต
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
คอน
C C C
ตัวอะไร วะ
ฮะ
C
ซีอะไร
C ละ
Cat
ซีแคทซีคัน
C คัน C คันอ่ะ
เออ
O O
ฮะ
O
Overlay
อะไรนะ
O
Overlay
O อะไร
โอ้โอเวอเรท
O อะไร
โอเวอร์เลด
ไฮโซ โอเวอเรท
Overrate overrate
หยอกโอเวอเรท
อ่ะ N N อะไร N อะไร
เอ็นเอ็นนุ่มไหมเอ็นเปื่อยไหม เอ็นไก่ทอด เอ็นไก่นุ่มไหมชอบเอ็นตุ๋น
N
C อะไร C อะไร C อะไร
ฮะ
C อะไรอีก C อะไร
C C มาสี
โยไม่ตลกเอาตังค์คืนมาไปล้างจานไป
เออแห้งมากเลยอ่ะ
1,000
แห
ขาดทุนมาเอามา
้ง
มันมีจังหวะคือลำไส้มั่งจะชีวิตจะตลกเฮียแล้วหนา เหนื่อยปะ ขายบทร้องไห้มั่งขายบท
กูไม่ได้ให้ตังค์ไปก่อนเลยอ่ะ ไม่
เขาบอก
งั้นนะกินขี้โชว์เลยนะ ถ้าจ่ายทีหลังอ่ะคือต้องเอาให้ได้อ่ะ1,000อ่ะ
ได้กลัว1,000แล้วมึง
แล้วมึงก็ชวนให้มันตลกหน่อยสิ
แค่ที่มุก
เขาบอกว่ามึงเล่นหนังโคกะโหลกหรือเปล่ามึงรับ
โคกะโหลกคืออะไร
หนังเขาบอกว่ามึงเป็น stand-in พี่ป๋องหรือเปล่า
เล่นเป็นกะโหลก นักแสดงนำจากเรื่องโคกะโหลกรับบทเป็นกะโหลก
โค
เออ
เลิศมาก
ไม่ใช่เนตรนารียามโลตัสหรือเปล่า
สีนี้เหรอ
อ่ะ
ยาโรตัสใส่เป็นสีนี้เหรอ
สีน้ำเงิน
เอาตาบอดิ
สีน้ำเง น
สีน้ำเงิน
เล่นก็เล่นผิด
ตาบอดสีเปล่าลูก
เออ
อย่า
เล่นก็เล่นผิดวายสีน้ำเงินค่ะวาย
เอาเงินคืนมาเลยเอาเงินคืนมาเลย
เอาเงินคืนมา
เออ
ยางโลตัสสีอะไร
สีน้ำเง
สีน้ำเงิ
น
น
วาย ไม่มีความ
แบ่แบ่แบ่เนี่ย
รีบเล่นหรอ ร้องไห้ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูข้าวแดกแล้วมั้งมึง
เขาบอกว่าโลตัสสีเขียว
ยามชุดยาม
ว้า
อ่ะเฮ
ย้
ยไม่ยอมฟั
แบ่แบ่แบ่
งไม่ทันหรอเขาบอกถึงยาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่ามาจนถึงสีแสกอะ
รีบพิมพ์หมอ
รีบพิมพ์มา
รีบพิมพ์หมอ เออ
จริง
รีบพิมพ์หมอ
จะมารอเป็นภาครับ
แล้วก็ฝากประกาศอีกนะคะสำหรับใครที่จะมาตามกินร้านโยไม่ต้องมานะคะ
ใช่
เนาะ
เอางี้ก่อนบอกก่อนเลยว่างาน
ร้องไห้ละ
แฟนมีตนะของเราเก็บเก้าอี้เหมือนเดิมใครไม่เก็บเราเป็นไงรอบเนี้ยเราทำไงเรามีตำรวจอะไรมั่ง
ก็ไม่มีที่เต้นแค่นั้นแหละ ก็เต้น
แล้วไปแล้วจะกางเก้าอี้ทำไมวะ
อ้าวเราจะให้เขานั่งกับเสือหรือไงล่ะ
แล้วมึง
ก็ยืนก็ได้
เฮ้ย
เมื่อย
ทีมึงยังอยากหาที่นั่งเลยสัตว์ยืนดู
ตอนไหน
คน2 ชั่วโมงมึงจะบ้า
ตอนเนี้ย
ว้า กูไปคอนเสิร์ตไม่มีที่นั่ง
ลิ้นก็
สุนทราภรณ์เหรอไอ้เหี้ยเยอะ
กี่ขวดแล้วเนี่ย
เอางี้ถ้าไม่เก็บเก้าอี้ก็ไม่มีที่นั่งเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ไม่มีที่เต้น
ไม่มีที่เต้น
อย่าล้อกันนะคะ
ไม่มีที่เต้นก็ต้องช่วยกันเก็บเหมือนเดิมแล้วก็มียำให้กินฟรี
ใครพยายาม
ไม่ใช่ มีคนย้ำให้กิน
อย่างงี้
เหมือนเดิม แล้วก็
เอาเครื่องมั่งนะไม่ใช่เอาแต่หอมใหญ่สัตว์
มึงก็ไม่ได้เคยแดกหรอกอีสัตว์ เขาถามบอกว่ามึงเขาถามกูว่า รถพยาบาลอ่ะยังจำเป็นไหมกูบอกจำเป็นเขาถามว่าปีที่แล้วมีอุบัติเหตุอะไรกูบอกว่ามีอยู่คนเดียว ใครขึ้นไปนอน
พวกมึงแกล้งกู
ฮะ
บัตร1,200กับ1,500ต่างกันยังไงครับ
ก็ใกล้อะไกล
ใกล้กับไกลแต่สุดท้ายเราก็อุ๊ย
ยังไงก็คนไทยเหมือนกัน
นั่นไง 1,200กับ1,500ลองดูสิคะ
อุ้ยสมัยโคเรียหรือเปล่า
ลองดูสิคะ
ยังไง ยังไงเราก็คนไทยเหมือนกัน1,200 1,500นะคะลุ้นรับ iPhone 3 ได้ทุกคนทุกเครื่อง แจกทั้งหมดไอ
iPhone 3
สามเครื่อง
iPhone 3แจกทำไม
iPhone 3
iPhone 3 เครื่อง iPhone 16 พัท คนแก่เสื้อดำคือใครเขา
อะไรนะ
คนแก่เสื้อดำคือใคร
มา เออเอาดิ
เด้
<laughs>
เด้
แกะรอบกองไฟ
ก็ไปอะไรวะ
ดีอยู่นะ เขาดูเป็นคนอบอุ่นอ่ะ
คนกางเกงเขียวนะน่ารัก
เออ
คนกางเกงเขียวนะคนกาง
ไอ้ฝนของฝนต้องนี่ขาวน้ำเขียวนี่
โถยสัตว์
sugar daddy
นี่ฝนเขียวเขียวกำลังมาแล้วเขียวไปทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าเฮียละ
ไปน่ารัก น่ารัก
นี่แหละนี่แหละเออ
ไปน่ารัก
โถ
น่ารักเสื้อ
ไลโยเดินตามหลังเลยหัวล้าน ควาย
ไอ้เหี้ยน่ารักเลยอบอุ่นไอ้เหี้ย ชวนกันไปเล่นสลาม
พี่โยเหมือนพี่ป๋อง
ป๋องกมล
พี่ป่องปิยธิดา
ออกเสียงผิดเหรอ
ที่เขาเป็นอะไรการอะไรอะทำอาหารอะ
มาสเตอร์เชฟ
เออ
อันนี้มาสเตอร์เชฟด้วยป่ะ
ไม่แต่เวลาสูงก็คนบอกว่ามึงเหมือนคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมันมีแอปเปล่าวะที่ให้โชว์หน้าคนที่เม้นเราอ่ะ กูอยากทายบ้างว่าเขาเหมือนใคร ก็อยากทาย อยากเห็นบ้าง ก็อยากรู้
มึงไม่ได้เหมือนใครเลยมึงเหมือนได้อย่างเดียว
เหมือนอะไร
แพ้
แอะเงี้ยแอะแอะแอะ เด็กแต่งตัวดี
มันน่ารักเนาะ
เขาจะเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่เฮีย
่
เขาเป็นเมียเมียกัน
โอปป้า
เขาไม่ใช่ผัวเมียเขาเป็นเมียเมียกัน
เขาจะเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นทอม นักศึกษาชายตาย4นักศึกษาหญิงตาย8ที่เหลือหมดกัดนี่มึงไรในไหนเนี่ย
ไอจี
อ๋อ
อะไรวะ
แฟนมีคริสติน่าแซ่รอบนี้จะไปรอบกองไฟหรือในป่าคะ
มีทั้งกองไฟแล้วก็มีในป่า มีทั้งกองไฟและมีในป่า เดี๋ยววันนี้
ร้อนแบบ มันใส่ฮีเตอร์ตลอดเวลาอุ๊ย
ก็ชุดมึงระบายอากาศดีมั้งไอ้เหี้ย
ทำจมูกที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาเป็นฝรั่ง
อ๋อ
ไอมอนเหรอถามไอมอนเหรอ
ตาผมนี่ไม่มี
เสื้อดำโกดปะคะ
อะไรนะ
อีโยมึงสภาพอีโยเมื่อวานแบบเราเหมือนอ่อมกันแบบ
อ่อมจริง เขาดูออก เขาไม่ว่า
อ่อมแบบ อ่อมอ่ะเมื่อวานอ่อมปะ
กูกลับตอนไหนไม่รู้แต่ไปเหี้ยข้าวเกลื่อนเตียงหมด
มึงเคยเจอแบบคนที่มันแบบว่าอันนี้เวลาเราเมาอ่ะเวลาเราเมาเลยนะอีนิวเวลาเราเมามึงต้องอยากกินอะไร อยากกินอะไรที่มันเป็นแบบ
ก๋วยเตี๋ยว
ก็ค่ะ
ให้ไทยโยกินอะไร เมื่อคืนมึงกินอะไรมึงพูดไป
เมื่อคืนมึงสั่งอะไรมาวะ
กูไม่ได้สั่งแต่มึงสั่งแล้วมึงป้อนคนทั้งร้านแล้วมึงกินไป portion ประมาณเท่านี้ ข้าวเหนียวสังขยาทั้งหมด4ห่อโยกินคนเดียว
ไอีฝนบวกกูซื้อกูจำได้กูซื้อมาจากอาลี2 ห่อ 2 ห่ออี
อ้าว
แต่ห่อเท่านี้
ฝน
แล้วไม่ละเพิ่มมาจากอีกสอง
ไม่รู้มันเอาข้าว
ก็มันก็แดกพร้อมกูเนี่ยไม่ใช่สังขยานะเหล้าอีก
กูไม่กิน
ว่าโถไอ้เหี้ยซื้อมา2กลายเป็น4แล้วอีเหี้ย
แล้วแดกแบบ
อันนี้ฝนตอแหลนะ
ไม่มันเอาข้าวใส่เพิ่ม
คุกกับสังขยาเนี่ยนะ
แล้วมึงบอก
จิตใจมึงอ่ะ
โย มึงถามใครก็ได้เลยเมื่อคืนอ่ะเขาแล้วมึงไล่ป้อนหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กินเขาไม่กินเขาบอกมึงต้องกินมึงต้องกินมึงต้องกิน
กูซื้อสังขยามาถุงนึงถุงนึงก็เป็น 2 ชิ้นแล้วก็มีกล่องนึงที่เป็นแบบเนี้ยแค่นั้นแล้วกูแบ่งคนละคำ
สรุปถูก อ๋อ
แล้วมึงบอกว่าแล้วพอมันกินเสร็จมันพูดกับกูว่าอะไรบ้างทำไมกูอ้วนวะ
ทั้งที่สังขยา ป้าเขาบอกว่าไม่หวานมาก
แต่
เรากินหลายชิ้นก็บอกไป กูเชื่อป้ามาแล้วไปแล้วอ้วนแล้วเป็นเหี้ยอะไรไปยืมผ้าเสื้อบ้านมึงมาใส่หรือไง
แล้วมึง
อีเหี้ย
ก็จริง
ไม่แล้วมึงจะอยากผอมทำไมวะ
กูอยากไปวันๆเหมือนวันๆมึงอยากเปรี้ยวอยากเค็มเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงอ่ะแล้วมึงเดินได้กี่วันที่มึงบอกว่ามึงเดินชันอ่ะ
3
แล้วหลังจากนั้น
กูก็ย่องเอาละมั้ง ก็เดินไปเรื่อยๆมันไม่ได้อยาก
อะไร
พอละไม่ไหวละไปเถอะกลับไปละบ๊ายบาย
ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ
ฝากดูด้วยนะ
ฝากซื้อด้วยนะคะ 1,200 บาทนะคะไทย
ใช่
เดอะคอนเสิร์ตแจกทุกที่นั่ง iPhone 6 เอ้ย iPhone
เฮ้ยมึงจะไปแจกทุกที่นั่งได้ไง
ลุ้นลุ้นลุ้น
iPhone 16 3 เครื่อง256ไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ256 กิก3เครื่องนะคะปีนี้16พัทนะใครซื้อ
แล้วก็
แดกนี่แดกจะไปร้อนอะไร
ใคร คนละเรื่องกันเลย
เป็นเลยเหรอ